สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096-768-4595 081-357-0422
ขอเชิญร่วมทำบุญจัดตั้งกองทุนบุญ สร้างพิพิธภัณฑ์บารมีหลวงปู่ทิม ตำนานกำเนิดพระผงพรายกุมารที่จังหวัดระยอง โดยร่วมบุญบูชาพระขุนแผน ผงพรายกุมารปี 10 ถึงปี 18 หลวงปู่ทิม บูชาองค์ละ 5,000 ถึง 10,000 บาท แล้วแต่ความสวยงาม หรือร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลอื่น ๆ ที่มีของกรุจาเมง ลูกชายบุญธรรมหลวงปู่ทิม สนใจร่วมทำบุญ ติดต่อได้ที่สุรินทร์เดชอุดม อาจารย์นวะ ลูกชายจาเมง โทร 092-576-4893 บก.ใหญ่สยามชน โทร 065-743-1348 อาจารย์ทัศน์พระสมุทร โทร 093-460-4666
คณะศิษยานุศิษย์องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณร่วมเป็นสะพานบุญถวายโลงศพจำนวน 28 ใบ และค่าน้ำมันเผาศพจำนวน 13,000 บาท ให้กับทางวัดบางด้วนนอก ที่วัดบางด้วนนอก ตำบลบางด้วน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายสมศักดิ์เขียวชอุ่ม เป็นตัวแทนร่างทิพย์และกายทิพย์ องค์ท้าวเวสสุวรรณปู่ฤาษีนารอด พร้อมด้วยผู้ใหญ่เอ ณวีรพล ผู้ทองพลพิสิทธิ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ตำบลบางเมืองใหม่ ผู้ใหญ่ต้น อาสาสมิทเมฆ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 ตำบลบางเมืองใหม่ นายเล็กแก้วใส่ท้วม ผู้สื่อข่าวช่องเจ็ดสี นายณัฐพงษ์บุญอยู่ หัวหน้าฝ่ายกิจกรรมพิเศษตำหนักปู่ท้าวเวสสุวรรณ คณะศิษยานุศิษย์องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ และคณะกัลยาณมิตร ชาวชุมชนซอยหน้าสุนทรและเมืองกาญจนบุรี ร่วมเป็นสะพานบุญบริจาคโลงศพหลายเทียบพนมจำนวน 28 ใบ และค่าน้ำมันเผาศพจำนวน 13,000 บาท ถวายให้กับวัดบางด้วนนอกภายใต้โครงการบ้านหลังสุดท้าย นำโดยพระครูโกศลพัฒนาภรณ์ ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดบางด้วนนอก โดยได้รับความเมตตาจากพระทุวานันท์ ภูริฐิติเมธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางด้วนนอก และนายจตุรงค์ เดชขุน หัวหน้าสมาคมกู้ชีพบัวเพชรสมุทรปราการ เป็นตัวแทนในการรับมอบ ทั้งนี้ทางคณะศิษยานุศิษย์องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณและคณะกัลยาณมิตร ชาวชุมชนซอยหน้าสุนทร และเมืองกาญจนบุรี ได้ทำมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการช่วยเหลือศพผู้ยากไร้ หรือศพอนาถา ที่ทางครอบครัวมีความเดือดร้อนขาดแคลนเงิน ที่จะนำไปซื้อโลง ถือเป็นการช่วยสงเคราะห์แก่ผู้ตาย ด้วยความปรารถนาที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ก็ในนามตัวแทนครูบาอาจารย์นะครับ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกุศลกับคณะศิษยานุศิษย์นะครับ ที่ได้ร่วมทำบุญถวายโลงศพนะจำนวน 28 โลง ก่อนหน้านี้ 10 โลงก็รวมเป็นถึง 38 โลง พร้อมด้วยถวายจตุปัจจัยเป็นค่าน้ำมันในการเผาศพ เป็นยอดจำนวนเงิน 10,300 บาทนะครับ ก็ถือว่าวันนี้นะคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้ร่วมจิตร่วมใจนะเป็นหนึ่งถวายโลงศพให้แก่ศพผู้ยากไร้ เพื่อได้นำไปใช้นะในชีวิตของผู้ยากไร้ต่อไปนะบุญกุศลใดๆก็ตามนะที่คณะศิษยานุศิษย์ได้กระทำในวันนี้นะก็ถือว่าเรียกว่าเป็นบุญสำเร็จนำพาให้ชีวิตครอบครัวของลูกศิษย์ลูกหานี้ได้ประสบแต่ความสุขพ้นจากความทุกข์ต้องขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่าน ขอบคุณคณะศิษยานุศิษย์ที่ได้เขาเรียกว่าร่วมไม้ร่วมมือกันทำวันนี้ให้ได้บังเกิดสำเร็จต้องขอขอบคุณพระเดชพระคุณท่านที่ท่านได้มาอนุโมทนานะในบุญกุศลวันนี้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างให้บังเกิดวันนี้เป็นวันสำเร็จนะครับต้องขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจบุญนะที่ได้มีความเมตตานะครับเสียสละเงินเสียสละจตุปัจจัยนะนำมาทำให้วัดวารามนี้ได้ประสบความสำเร็จทุกๆประการก็ขอขอบคุณนะครับ โอกาสหน้าวันหน้าเวลาหน้านะถ้ามีโอกาสแล้วเราจะมาร่วมกันทำบุญ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
ทัชมีเดียบริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปีสนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 0934604666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน